ดี นะครับ กลับมากับเกมนี้นะครับ Fatal Frame นะฮะ โอเค มาจากครั้งที่แล้วนะฮะ ที่เราเออโดนผีบีบคอตายนะฮะ โดนลงแขกนะครับ โอเค ซื้อของกัน เวลาฆ่าผีเราต้องใช้อันนี้ พอแค่นี้แหละ เปลือง เอ้ย ค้าง กำกำ อันนี้ให้เราเดินไปฆ่าผีเหมือนเดิมนะครับ ไอเออไอตรงห้องนั้นนะฮะ อ่า เปิดประตูออกไปอ่ะ โอเค แล้วก็ เดินไปครับ เหมือนเดิมนะฮะ ไปถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายรูปเชือก เอ่อ ผูกคอตายนะ โอเค <laughs> อ่า อย่าเพิ่งถ่ายนะฮะ มันมีของให้เก็บนะครับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่า นี่ฮะ แล้วไงต่อ
อีอี
มาอีองอีอี <laughs> โอเคครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ ไปฟัง เอ่อ ไอ้นั่นร้องไห้นะฮะ แล้วเสียงไมค์ใครวะ <laughs> เฮ้ย มันเสียงอะไร ตืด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  เสียงอะไรวะ
เดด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 
ไมค์ใครช็อตวะ เฮ้ย ไม่ใช่ไมค์ช็อตแล้วมันเสียงลำโพงไง ดูดิ นี่ไง เสียงมาแล้ว อ่า ประตูกำลังจะเปิดนะครับ เฮ้ย มันเสียงอะไรเนี่ย แป๊บนึง เคเคเค เออ มันเสียงเกมชัวร์เลย มองเห็นปะ
เห็น
โอเค ตอนนี้เรา เอ้ย ผมเล่นกับเพื่อนนะฮะ มาลงมาเรา
เอาอัดอยู่แล้ว
ใช่ อัดอยู่อะ
ทำอีอี
<laughs> นะครับ เราก็จะมี เอ่อ ผีมาอีกตัวหนึ่งด้านหลังนะฮะ แล้วก็ให้เรา กดถ่ายครับ เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ free running นะฮะ คือการวิ่ง <laughs> โอ้ตามใหญ่เลยอะ แล้วแม่งช้าด้วยอะ อ่า เฮ้ย ต้องใช้ อุ้ยคำ <laughs>
ตายตายอย่างนี้ตายตาย
ไม่ตายอ่ะ นี่ดูอันนี้หลอดเลือด เอ้ย ตอนแรกผมไม่รู้นะฮะ ต้องกดตัวไอ้นี่นะฮะ ขอไข่นะ <laughs> แล้วก็กดไอเทมนะฮะ
ขอไข่
<laughs> อ้าว ก็ขอไข่ที่คีย์บอร์ดอ่ะ นะ
อยู่ไหนวะไข่
แล้วก็กดเย่นะฮะ อันนี้ก็จะเพิ่มนะครับ คือเลือดของเรานั่นเองนะฮะ โห ตอนแรกก็โง่นะฮะ
อืมก็โง่อะค่ะ
อ่า ผีมาแล้วนะฮะ
ตูมเปี้ยง
ตายวะ อ๋อ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ <laughs> ไว้อีกตัวนึงอ่ะ ต้องทีละตัว อ่า ตัวนี้ครับ แหลกนิดนึงนะฮะ อ่า ตัวนั้น ตายวะ โอ้โห ตายห่าเลยอ่ะ ได้สี่พัน นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว อีผมสั้น
เธอ
<laughs> ตาย บอกแล้ว โอ้โห เนี่ย ต้องเล่นระดับเทพ
และอีอี
ใช่อ่ะ เดินไปอ่ะ อ๋อ <laughs> ไม่ทำเสียงนี้แล้ว พาร์ทนี้ โอเค เสียง ไอเสียงแง มันหายไปแล้ว
<laughs>
เอ้ย แป๊บนึง เดี๋ยวนะ ไม่ได้ถ่ายอ่ะนี่ไง เกลียดนี่แน่ไอ้ที่มันเป็นหน้าหมีแพนด้าเวลาถ่ายเสร็จอะถ่ายตุ๊กตา
เพราะว่ามีเลือดด้วย
เอากำมันให้ไปที่ไอเนี่ยห้องเอ่อห้องกระจกอะ ที่ไปส่องกระจกอะ ห้องนี้เปิดได้ปะเนี่ย
เปิดไปจะจุอ่อนแว่เอาเปิดไม่ได้
เกลียดมากไอ้จูออนจูออนเนี่ย เบื่อต้องย้อนกลับไปอีกแล้วอะ
แม่งเดินโคตรช้าอย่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 า
ก็บอกแล้วมันแหลก คอมเทพก็เงี้ยเราเล่น เราเล่นนะ
คอมเทพแหลกเว้ย
อย่ามาเกรียน อีอี <laughs>
อีอี
จำได้ป่าวว่าห้องอะห้องไหน
เฮ้อเฮ้อจำไม่ได้เลย
ผมพูดจะติดโอ่งนิดนึงนะฮะ <laughs> ขำอะไร แคสให้ดูก็ดีเรา
โอ้ย
<laughs>
ต้องกับนึกมันคุ้นไหมเนี่ย
โอ้ยผมมีบุญคุณกับคุณนะเนี่ยผมโอ้โหสามารถเปิดแคสให้ดูนะครับมันแหลกนะ
อือหือ
อะไรเงี้ย
อือหืออือหือ
เอ้ยผีผีผี อ๋อ หมุนกลับอย่างเมพอ่ะไหนอ่ะ ใครอ่ะ
คน
คนบ้าอะไรคนบ้าอะไรหายตัวได้
ผีก็ได้อะ
<laughs>
สาวกระโปรงเหียน
ทำไงอ่ะวิธีซูมดูหน้าอกอ่ะ <laughs> ทำไม่เป็นน่ะ
เฮ้ยมันแบนไม่ต้องไปดูหรอก
ไม่อ่ะ ทำไงอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แต่ดูสายเสื้อในไปแล้ว
ดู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 แป๊บ
สายเสื้อในอะสีดำ
แบนตรงไหนไม่เห็นแบนเลย
นะ ก็แบนดีเลยไม่บิ๊ก
<laughs> อย่าเกรียนพอ ติดเลทแล้วติดเลทแล้ว
เอ้า ใครเริ่มวะ
<laughs> เนี่ยต้องมาห้องนี้อีกแล้วอ่ะ
เปิดไปเจอผี ผี
ไม่เจอ
แปวแววแววแวว
เจอผีอ่ะเจอผีนั่งพูดอยู่เนี่ย
เรานอน
<laughs> ห้องนี้อีกแล้วอ่ะที่ส่องกระจกแล้วเป็นหน้าไอ้เนี่ย เชื่อว่าห้องนี้ต้องเจออะไรแปลกๆแน่ ดูแล้ว
มันจะมีกลิ่นตุตุลอยโชยมา
บ้าเกม เฮ้ยกระจก เฮ้ยกระจก เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่เคยเห็นเหรอ
อุ้ย ว่าแล้วเสียงเสียงนี้มาต้องมีผีอยู่แล้ว โอ้โห
ลอร์ดวอลเดอมอร์ป่ะเนี่ย
โดนจับแน่เลย อุ้ยโอ้โห ดูหน้าดิ <laughs> อย่างหล่อโอ้โห <laughs> ตายเลยตายปะวะ <laughs> ไม่ตายอ่ะ ผีพายุนี่ว่ะ <laughs> ร้องมาอ้อตายห่าเลยไม่ตายนี่ว่ะ ตายยากอ่ะ
โคตรถึกเลย
ผีผีคนแก่อย่างเงี้ยแหละ
อืมอืม
เฮ้ย มันมารอบทิศเลยเหรอดูดิมันเป็นไฟสีแดงกระพริบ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 
อืม
เฮ้ยข้างหลัง เดี๋ยวมาแบบเมื่อกี้เนี่ยนี่ไง
ตุ้มตุ้มกอดกอด
ยางยางต้องรอให้มันโหลดเสร็จก่อน
นึกว่าปืน
<laughs> เอาไม่โดนอีก เฮ้ย
อ้าว
อุ้ยโดนจับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
โหแล้วดูไอ้นี่ดิเลือดลดอย่างไวอ่ะ
เออแม่งถึกมากอ่ะ
อ๋อ
แล้วเร็วจะตายแล้ว
แม่งถึกมากอ่ะโอ้ยไม่เป็นไรอ่ะระหว่างสู้กับผีเราสามารถกินยาไปได้อ่ะ เงียบ
อืม
เฮ้ยผิด <laughs> นี่เราก็เพิ่มเออนี่ไง เป็นไงบอกแล้วความคิดฉลาดจากเด็กฉลาดคนนี้นะฮะ กำโทษ <laughs>
เสื้อบางบาง
เสื้อใครเสื้อผีเหรอ
เสื้อผู้หญิง
เขาอยากโชว์อ่ะ
แชะ
อิจฉาดิ
แชะแชะแชะ แชะ
<laughs>
อืมน่ารักเชียวถ่ายออกมา
ยังไม่ตายอ่ะโอ้โหอึดจริงๆ ไหนอ่ะ โอ้ย
อี
มันมาหล่อยอ่ะ โอ้โห
กำลังยื่นมือมาเลย
ตายแล้ว
<laughs> กว่ากว่าจะตาย
ลงมากราบตีนข้า นี่เฮ้ยมองไม่เห็น เฮ้ยได้ของอ่ะเจอของเลย อุ้ยได้ที่อัพกล้องอีกแล้วอ่ะแป๊บนึงอ่ะดูก่อน ใช่หรือเปล่าเนี่ย นี่โอ้โหก็ใช้ได้อยู่อ่ะ <laughs> พอพอ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นตุ๊กตาแวบๆอ่ะนี่ปะเนี่ย นี่ไงตุ๊กตา ชอบอ่ะเวลาถ่ายเสร็จแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวดู <laughs>
น่ารักก็อยากได้กลับบ้านสักตัว
หน้าอย่างงี้ป่ะ หน้าหมีแพนด้า
อืม
เกลียดมากเลย
หน้าเหมือนเราเลยอ่ะ
เออถูกใช่หน้าเหมือน โอเคได้มาแล้ว ถ่ายเสร็จคือได้มาแล้วตอนแรกมันจะขึ้นนะ
อืม
อะไรอ่ะ นี่ไงกุญแจที่ไปห้องนั้นน่ะ รู้ไม่ต้องบอก เฮ้ยเหมือนผีจะมาอีกแล้วนะเสียงเงี้ย เอามีของให้เก็บอีกแล้ว อ๋อได้อะไรมาได้เพชรเหรอ <laughs> เฮ้ยอัพได้แล้วด้วย กล้องแรงขึ้นมาหน่อยนึง เสียงออกหน้าประตูแล้วมันจะมีเสียงลำโพงขึ้นมา
อืม เราไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่เลย
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้โห นี่วิธีหั่นแบบเมฟเมฟ <laughs> โอเคเรียบร้อยมันตายแล้วแหละเฮ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้มีของให้เก็บอ่ะ อ้าว
User in your channel timed out.
เฮ้ยเสียงทีเอส อ่ะแป๊บนึงลืมปิด ช่างมันเอา
โธ่
แป๊บนึงกดผิดน่ะ เนี่ยเกลียดเมาส์อันเนี้ย ใครได้เอาออกไปทีไม่ไม่ไม่แบบว่ามันขึ้นมา
ซื้อใหม่
เหมือนกับมีของให้เก็บอะตรงเนี้ย
อ๋ออ๋อ
มันดูแบบว่าไม่เข้ากับบรรยากาศเลย อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ โอเคเก็บหมดแล้ว ไม่ค่อยได้ยินเหรอ
ดีและดีและเราจะได้กลัวน้อยหน่อย
เสียวเปิดประตูมาแล้วเจอใครเดินไอ้โผล่หน้า เดี๋ยวเจอไอ้เนี่ยนางพยาบาล
<laughs>
ตึ้งไม่มี ไม่มี
ยินดีด้วยนะคะ
มันได้ไปต่อ ไม่ใช่ละ
<laughs> อีอี
เนี่ยอีอีไม่เลิกนะ ต่อยวะ อุ้ย
<laughs>
ใครใครมาทำเด็กนอนแถวนี้
มันโดนผลักตกบันไดมา
ใช่หรอ โอ้ ไอ้นี่นิสัยไม่ดีอ่ะ
เออเออ เออเออ
ผลัก ผลักน้องตกมาได้ไง ผลักน้องตกมาได้ไง
ฮะ นี่น้องเหรอ
<laughs> โอเคเรียบร้อย save ก่อนดีกว่า ไม่ได้ผ่านตรงนี้ต้อง save save สามแชะ เล่นต่อเลย มันกินเวลาเนี่ยจริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันช้าไง <laughs>
โอเคเราผิดเราผิด
อืม
อี สาวกระโปรงเหียนเดอเดเดียนละโบ
เฮ้ยเสียงอะไรตื้อดื้อตื้อดื้ออีกอะไอห้องเนี้ย เจออะไรอีกแน่เลยเนี่ย รู้สึก
เจออีอีแก่ตัวเดิม
ไม่อีแก่ตายแล้ว มันไม่ตายหรอกเดี๋ยวมันก็มาอีก
มันยังร่างแยก <laughs> ผีตายแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ ผี นี่ไง ยังไม่ไปผุดไปเกิดอีกเหรอ แม่ง นางพยาบาลมันเปราะบางนะ ของของพี่ตูนน่ะ บอดี้สแลม
บอดี้สลิม
บอดี้สลัม
บอดี้สสิบเก้า
ตายยังไง ยัง
ตายแล้วดิ ยังอีกเหรอ
มาแล้วอ่ะ
อืม
ดูทำหน้าดิ
ตายยากเกิน <laughs> น่ารออ่ะ
ตายแล้ว มากลับตีนพี่เลยน้องเออ ล้อเล่นเลย ดูดูเอ้ย
อีอี
เดี๋ยวมันมีของอยู่ หรือเปล่า แล้วใครอะเว้นแม่นแม่นแถวนี้ <laughs> โอเค
โอ้ยปิดหน้าต่างก็ได้นะ
ไม่ปิด ร้อน
โอ้บ้านไม่มีแอร์
มี
แอร์กี่
จะเปิดก็ได้ แต่ไม่ อ้าว โอเค ไปห้องนู้นต่อเลย นี่เรามาเล่นอะไรกันเนี่ย
เดินเล่นเดินเล่นในคฤหาสน์หลังใหญ่
ตื้อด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 ื้อ คฤหาสน์ นี่ไม่นะ นี่มันโรงเตรียมชัด
มีนางพยาบาลด้วย
ๆอืมเหมือนโรงพยาบาล นี่ เราต้องมาห้องนี้เรา นี่ไง ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ ใช้ได้อ่ะ
ได้ยินเสียงเด็กทารกเล่นตลอดเวลาเลย
อืมใช่ เสียงน้อง
เออ น่ารัก
ไม่น่ารักน่ารำคาญ เวลาแคสเกมเลย ฮะ
เอ้ย
มาองมาเอ้ย
เปล่าเปล่า เอ้ยอยากเล่นอ่ะ
อยากเล่นแหละ
กับน้อง
ก็ไปเล่นดิ เด็ก
เป็นนางสาวไทยค่ะรักเด็กอ่ะ
อ๋อเหรอโอ้โห ไม่บอกว่ารู้เนี่ย
เออ
ถ้าไม่บอกนึกว่าพะแนงหมูเนี่ย เราเล่น มุกคนอื่นเขา
อืม
อะไรอ่ะ ตึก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 
โหไม่ได้อ่านเลย
พอดีไม่เก่งอังกฤษอ่ะ อ่านให้หน่อยดิ มันอ่านว่าอะไร
เออไม่เอาอ่ะ
<laughs> นี่ไม่ไม่เก่งจริงๆนะ
อ่านไม่ทัน
แบบว่าเจออะไรจิ้มมั่วหมดเลย
โอ้ยอย่าพูดถึงอังกฤษเลยพูดแล้วเสียใจ
เสียใจแต่ไม่แคร์
แค่ดิโท
อะไรอ่ะ ชิง อ๋อ ได้ที่ไอ้นี่มาอีกแล้วอ่ะ สุดยอดอ่ะ ได้มาบ่อยจริง
อืม
นี่อ่ะ
อืม ได้บ่อยๆอย่างนี้แสดงว่า
ว่า
ว่าอนาคตเราต้อง
อืม มันต้องเจออะไรที่ อันนี้อะไรอ่ะ
เอ้ย
ปุ๊บ โอ้ยภาพไอ้นี่นี่ว่า อะไรวะจิตรกรรม <laughs> อันนี้จิตรกรนะชัดแล้ว
หืม จิตรกรมันคน
<laughs> เฮ้ยแล้วนี่แล้วนี่หัวใครแล้วเนี่ย เฮ้ย
เออมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โหดูหน้าดิ
เฮ้ยน่ากลัวว่ะ <laughs> เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
นาน โอ้โหดูข้างหลังอะ
สรุปที่นี่มันที่ไหน
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ทำหนึ่ง เหมือนกับมีของให้เก็บอะแถวเนี้ยเอ้ย หันไปตรงนู้นอะ แต่ว่าช่างอะไม่เก็บ เฮ้ยผี อ้าว ทำไมถ่ายแล้วกลายเป็นเด็กอะ <laughs> ไม่สนนะผีเผลอเก็บของกัน <laughs> โอ้ยได้ที่อัพมาอีกแล้วอ่ะ รู้สึกนี่ได้บ่อยจริงๆเลย กล้องเทพแน่เลยเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ได้ใช้แน่ได้ใช้แน่
ได้ใช้ได้อยู่แน่เลยอ่ะ เนี่ยอีอีไม่เลิกไง
อีอี
<laughs>
อืม มันเป็นสไตล์อ่ะ มันเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
เอกลักษณ์ขโมยวะ นี่แต่เพื่อน
ฮะ
อุ้ยจับ จับอะไรอ่ะ
จับนม
<laughs> จับลายอาพ่อน <laughs> จับลายอาเพื่อนโอเค เอ้ยสมุดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ่านให้หน่อยดี <laughs>
โอ้โหจะให้อ่านให้แล้วแม่งกดยังเร็ว
อุ้ย ทำไมหน้าเป็นงั้นน่ะหนูน้อยอ่ะหนูมาทำอะไรแถวนี้อ่ะพี่ขอถ่ายรูปหน่อยดิ น่ารักวะ อ้าว
อืมหน้ามาหน้าละเอาหาย
เนี้ยแหละ ใครแฮชเชยฮัทเชยวะ
อยากรู้เปล่า
อะไรอ่ะ แฟนเหรอ <laughs>
ไม่ให้ทุย
พ่ออุ้ย ต่อหน้าต่อตา
เออ หาย
พ่อนึกว่าผัวเราเล่น
ไอ อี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 วินพี่ เล่นอะไรเชอเอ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 อ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยบังอาจมาแกล้งนางพยาบาลได้ไงอ่ะนิสัยไม่ดีเลยเด็กน้อย ดูดิไอคนไอคนที่มันผลักไอ้นั่นน่ะ
อืมจิกหัวลากเลย
ผลักเด็กตกมาจากบันไดอ่ะ ไอผู้หญิงคนนั้นแหละ ร้ายกาจจริง
สรุป จริงใช่ไหม
ห้องนี้เหรอ เราเปิดเข้าไปดิ เอ้า เสียงอะไรอ่ะ เอ้ย เสียงใครหัวเราะ
เสียงเด็กร้อง
ไม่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 ใช่เสียงข้างนอกเสียงในเกมนะครับเสียงอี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 
อีอีอย่างนี้ปะ
ไม่ไม่ใช่แล้ว อย่างงั้นมันอีอีอะไรแบบคนละแบบนะ เฮ้ยมือ มือเต็มเลย อุ้ยห้องอะไรอ่ะสวยอ่ะ นี่มันห้องนอนฉันนี่หว่า แล้วมีเสียงอะไรไม่รู้เต็มเลย เก็บของแป๊บ เนี่ย ห้องเนี้ยมีเสียงเด็กหัวเราะ แล้วมีเสียงใครบ่นไม่รู้
อีอี
วันนี้ก็อีอีนั่นแหละ เฮ้ย นี่มือ โอ้ ก็ใช้ได้อะ
โอ้โห วางโคตรหื่นเลย พอเลย
อะไร มาหงมาหื่น มีตุ๊กตานี่ว่ะ ไม่ เกิดมาไม่เคยเห็นตุ๊กตาเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นอ่ะ
อ่ะ ล้อเล่นอุ้ยใคร
เออไหว้เลยค่ะ
อ่ะ อุ้ยหน้าเขียวด้วย
น้องหน้าหมา
เด็กคนนี้แม่งดื้อ เฮ้ย เสียงนี้
ต้องจับเอาลงหม้อ
เสียงนี้อ่ะ
เอาลงหม้อแล้วถ่วงน้ำ ห้องนี้แม่งห้องอะไรวะ
ห้องนอนอ่ะอุ้ย กำอะ
ดูมืออุ้ย
กำอ่ะ อุ้ย โดนจับอ่ะ โห ดูมันจับทีดูดูเลือดลดดิ ตายแน่เลยว่ะ หาที่เซฟไม่ได้ด้วย เฮ้ย
โอ้ย
ใจเย็นเด็กน้อยอ่ะ
เอ้ย
ดูดิ น่ารักวะ เอาอีกช็อตนึงอ่ะ
อืม
โห คอมโบเลยอ่ะคันเนี้ย ตายแล้ว โห ได้หมื่นสี่
ดูตายคนน่าสงสารเลยล้มแบบนางเอก
ได้หมื่นสี่ point อ่ะ กำ นี่ใครอ่ะ
ทำไมต้องแกล้งเด็กด้วยวะ
เด็กมันแกล้งเราก่อนนะ ทำไงได้ แล้วใครมากวาดพื้นวะ
มันไม่อยากกอดจากข้างหลัง
เฮ้ย คนนี้ กิ๊กผมนี่หว่า ใช่หน้า อุ้ย
เอาละ
ทำไมมันเดินไวอย่างเงี้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไกลไกลไกลไปละไกลไปละ
อุ้ยจับอะไรอะ ไม่ใช่แล้ว จับหน้าเหรอ
จับนม <laughs> ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย น่ารักอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยคนเนี้ย คนเนี้ยเมียผม
อืม
อันนี้ตอนเด็ก
อืม อืม
แกก แกก อะไรอ่ะ เนื้อเรื่องอีกแล้ว น่าเบื่อ ช่วยอ่านซับหน่อยดิ <laughs>
แบะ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 
เออฉันพอจะรู้จักเธอนะ หรือเปล่าไม่รู้ อ่านมั่ว
ฮึ
<laughs> แต่ว่าไอ้นี่แปลเนื้อเรื่องมั่วๆเออฉันจำได้ว่าฉันเคยมานอนที่เตียงนี้อะนะ
กำ แต่งใหม่เลย
แล้วก็ฉันเออเป็นเลสนะ แล้วก็มานอนคู่กัน
เออเออหยุดหยุด
<laughs> จนเออเธอข่มขืนฉันจนตายนะ ไม่ใช่ละ
เออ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 จบแล้วจบแล้วเนื้อเรื่องจบแล้วอืมอืมอืม
เฮ้ยจบแล้วเหรอ่ะอุ้ยจบแล้วโอ้โห เย่ตบมือเราเล่น จบแล้ว part เนี้ย แม่งนาน พอเลิก